ทุกคนต้องภูมิใจตัวเรา กับการเป็นเดี่ยวเปียโนครั้งแรกในชีวิตกว่า 30 ปีที่เกิดมา
พี่
เพราะไหม
เปิด YouTube อยู่ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
ซิงสด
โอ้ยมาหิวกาแฟแล้วหิวขนมแล้วหิวมากระลองแล้ว
นี่บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
หิวมากระลองแล้ว
ฮะ
안 녕 하 세요
안 녕 하세 요 เธอเดี๋ยวก่อน
อุ้ยดูเขาตอบแบบว่าเป็นภาษาเกาหลีเลยอ่ะ
เออ โบกอมตกใจมากเลยอ่ะ
บอกกองหรือกระปอมโอ้โห
เกลียดอ่ะ
เหมือนเรามาอยู่เกาหลีเลยอ่ะต้องคุยกับเจ้าของร้านก่อนนะฮะอันยอง
เหรอ จ้า ไอ
คุยไทยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาได้
ได้สิ
เหมือนเราอยู่เกาหลีเลยพี่เสิร์ช
ใช่คือจะบอกว่ากลิ่นไอของความเป็นเกาหลีเนี่ยมันอบอวลทั้งร้านเลยเพราะว่าเป็นขนมเกาหลีเลย
จริง
อืม
ชอบเกาหลีชอบประเทศเกาหลีใช่
เออ ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้มาแบบทำร้านรู้จักร้านนี้ใช่
ร้านนี้
ครับ
ค่ะร้านนี้ขายอะไรบ้าง
จุดเด่นเลยจะเป็นมาการองสไตล์เกาหลีค่ะ
อ๋อ
ไส้จะหนา
ไส้มันจะหนาแล้วมัน
พุง
พุงกะลอง
พุงกะลองเหรอ
ๆใช่ใช่
พุงเหมือนเขาเรียกนะเหมือนมันแปลว่า
เหมือนแบบอวบอวบอ้วนอ้วน
กลมๆ
เอางี้
กลม
ถ้าไปเกาหลีพูดพุงกะลองเขารู้เรื่องไหมครับ
ๆก็คนเกาหลีบางคนก็ใช้คำนี้
อันนี้คุณมาทำเองป่ะคะ
ปกติมาการองจะแบบบางๆหน่อยแต่ของที่ร้านจะแน่นๆ
ใช่
ฮูคาเฟ่มีมากะลองกี่รสชาติ
ใช่ มี 10
เยอะมาก
10 รสเลยอะครับอันนี้รสอะไรครับ
รสชาติค่ะ อันนี้พีชค่ะ
พีช
ใช่
หอมมากนี่คุณมาทำเองเหรอ
จะหอมหอม ทำเองหมดเลย
อุ้ยพี่จอดทำไมไม่กล้ากินอะมันน่ารักอะมีอะไรอีกคะ
อันนี้วานิลาค่ะ
วานิลา
อ๋อ Brazilian ด้วย
แล้วก็อุ้ย
ใช่
นั่นมันวานิ
อันนี้เป็นเชดดาร์ชีสค่ะ
อุ้ยเอาเชดดาร์ชีสดีกว่าเชดโด
เชดดาชีสอันนี้ขายดีมากตัวนี้นะคะ
อืม
โอริโอค่ะ
โอริโอ
น่ากินอีกแล้วว่าสีเขาแบบพาสเทลเนอะเกาหลีมาก
ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นคาราเมล
คาราเมลค่ะ
โอ้คาราเมลสีเขียวนี่คืออะไรครับ
อันนี้
อันนี้ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เลมอน
เลมอน
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี
นี่ใกล้เคียงกันอันนี้เหมือนกันไหม
่
อ่ะอันนี้เป็นราสเบอร์รี่ค่ะ
ฮะ
ราสเบอรี่ใกล้เคียง
สองอันนี้ข้าง
แล้วอันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นครีมชีสค่ะ
ครีมชีส
อุ้ยหอมเขาให้ชิมชิมนะชิมนะ
ได้ค่ะ
เอออร่อยดีอ่ะ
พี่ชิมสิถือไว้ทำไม
อ๋อเราไม่เอา
กินยังไงเนี่ยอันใหญ่มากอะ
กัดได้เลยค่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
จะแนะนำกินตอนเย็นๆมันจะแบบสดชื่น
อืม ไส้อร่อยอ่ะไส้อร่อยมากอะคะ
ก็คือเป็นไส้พีชเลยแล้วข้างนอกจะโรยด้วย ซีเรียล fruity ค่ะ
หอมมากอร่อยมากพี่เสิร์ชเชดดาร์ชีสอ่ะชิมมาเราช่วยกันชิมกินคนเดียวไม่หมด
อืม อืมอร่อยอ่ะ
ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
<laughs> กินแล้วรู้สึกคุ้ม
อร่อย
แน่นๆชิ้นละ65
สนนราคาเท่าไหร่ครับชิ้นหนึ่ง
บาทค่ะ
ราคาน่ารักเลยอ่ะ
คือจะบอกว่าบางทีเนี่ยบางคนเนี่ย ไม่ชอบทานมาการองเพราะมันจะหวานนำ
ใช่
ไม่เคยไป search มาเขาบอกว่าถ้าไม่หวานเนี่ยมันจะทำ skirt ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ของที่ร้านเขาเรียกเปลือกมาการองจะทำจาก
เปลือกมาการอง
almond powder ค่ะ
อ๋อ
จะไม่ได้ใช้แป้ง
อ๋อเหรออุ๊ยแต่จะบอกว่า
แล้วก็จะหวานน้อย
เออหวานน้อยแล้วอันเนี้ยพอยิ่งเป็นบางรสที่มันพิเศษพิเศษอ่ะอันนี้รสอะไรนะ
ครีมชีสค่ะ
ครีมชีสคนชอบกินชีส
อันนี้จะออกนมนม นัวนัวๆหน่อย
อืมอร่อยอ่ะ
ปกติมาการองนี่เก็บได้กี่วัน
อืมอร่อย
อันนี้ถ้าเอาไปแช่แข็งก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
อร่อยมากเรียกว่ารสชาติมันหลากหลายมันดูเก๋ๆอ่ะอร่อยอ่ะอ่ะนอกจากมากรองแล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีอันนี้เรียก dacquoise เป็นขนมฝรั่งเศสค่ะอันนี้ก็เป็นสไตล์เกาหลีเหมือนกัน
ดักบัว สองอย่างเรียกดักบัวเหมือนกันแต่ว่าคนละรสชาติอันนี้คือ
ใช่ค่ะคนละไส้กันอันนี้เป็น Shine Muscat ค่ะ
ชายมัสแคท
องุ่น
องุ่น Shine Muscat อันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ
อ๋ออันนี้ครับ
ขนมในร้านนี่ส่วนใหญ่คุณมาทำเองหมดเลยเหรอคะ
ทำเองหมดเลยค่ะ
อืมนี่อร่อยจริงไม่ได้โกหก
เป็นครีมชีสแล้วก็เป็นองุ่น
เข้า
อะไรอีกอะ
อร่อยไหม
แปลกใจ
อะไรอะ
องุ่นกับครีมชีสเข้ากันได้ไงเข้ากันมากคุณผู้ชม
หรอต้องกินทั้งคำเลยเห
ใช่
ทั้งคำเลยอร่อยเข้ากันงงมาก
รอ กินไม่หมดคำใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี้
คือจะมองสายตาเคี้ยวแข็งไม่แข็ง
คุณไมค์ไปเรียนทำขนม
ไม่
เลยนิ่ม
มาจากไหนคะ
แข็งจะนุ่มๆใช่
นุ่มแต่ก็แข็ง
คนจะคิดว่าเป็นเปลือกแข็งๆแต่ว่ากินแล้วจะนุ่ม
ละมุนมากคุณผู้ชม
อืม ขนมมันอร่อยมากอะคุณไมค์
ค่ะ
เธอมุมมามเธอกระเด็น
คุณไมค์อร่อยมาก
คือจะบอกว่าที่เนี่ยนอกเหนือจากมาการองมีดักบัวแล้วก็มีขนมในช่วงนี้ก็ยังถือว่าคาบเกี่ยวเนาะคริสต์มาสต่อเนื่องถึงปีใหม่เพราะว่าเราแนวปีใหม่
ใช่ค่ะ ก็ อย่างปีนี้จะมีทำเป็นมาการองเป็นธีมคริสต์มาสเปิด pre-order อยู่เป็นเซตมาการองประมาณ3-4ชิ้น
อ๋อเหรอ
ใช่
แอบถามล่วงหน้านอกเหนือจากร้านเลยปีใหม่แล้วจะมีธีมอะไรต่อไหมฮะ
ก็มีวิสาขะ
เดี๋ยว
โอ้ย นุ่งของ นุ่งขาวห่มขาวมากินไหมล่ะคุณ
ก็ตามธีมอ่ะ
ตรุษจีนมีไหม
หมดเอาแล้วอ่ะ
ตรุษจีนอาจจะไม่เข้ากับร้าน
เนอะเนอะ
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ก็ดูอยู่ค่ะ
มีแน่นอน
แดงทั้งร้าน
หมดแล้วว่ะพี่
อันนี้จะไม่ได้ชิมเลย
อ๋อ ชิมอร่อยจริงครีมชีสพี่ชอบกินมากอร่อยดูหน้าตาโกรธ
ครีมชีสคล้ายๆอันนี้ใช่
ใช่อร่อยเพราะบางทีอะไส้มักกะลองอะมันหวานไปหมดมันจะเลี่ยนแต่อันเนี้ยไม่เลี่ยนเลยแล้วหวานน้อยอะแล้วใช้แป้ง
หวานเลี่ยน
almond powder ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าร้านนี้มีหลายๆโซนด้วย
ใช่ค่ะ
ชั้นสามไปเห็นมาแล้วประชุมได้ด้วย
ฉัน พอทำร้านเราก็ตั้งใจว่าอย่างตัวเองอ่ะชอบเกาหลีชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็อยากจะมีพื้นที่ให้คนแบบได้มารวมตัวกันมาทำสิ่งที่ชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ของที่ร้านก็จะมีรับจัดงานแบบคาเฟ่ศิลปินเกาหลีแต่ไม่ได้คิดค่าเช่า
อ๋อ
จะคิดค่าขนมแทน
เลิศเนอะ
อย่างต่ำ20ชิ้นอะไรแบบเนี้ยเรา
อ่ะข้างบนก็มีพื้นที่ใช้สอยชั้นสองก็มานั่งแบบสงบสงบได้เนาะบรรยากาศดีอย่างเรามาช่วงคริสต์มาสปีใหม่พอดีแล้วจริงๆเขาจะเปิดเพลงคริสต์มาสเกาหลีด้วย
ใช่ ใช่
feeling แบบอีกนิดเดียวมีหิมะแล้วอะพี่
ใช่ ก็จะเปิดเพลงเกาหลีตลอด
เอางี้เผื่อว่าหลายคนที่แบบเป็นติ่งเกาหลีอยากจะมาซึมซับความเป็นเกาหลีโดยเฉพาะอาหารอร่อยๆขนมอร่อยๆเนาะ
ขนม
ใช่ให้คุณไมค์ฝากดีกว่า
ใช่ ฝากขนมมากะลองเกาหลีนะคะแล้วก็ดักอัวสไตล์เกาหลีแล้วก็สำหรับคนที่แบบอยากจัดงานหรือแจกของสำหรับศิลปินต่างๆอะไรเงี้ยค่ะทางร้านก็มีรับจัดใช้สถานที่จัดงานได้
ก็ติดต่อไปได้ตัวจริงเสียงจริง
จริง
ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี แต่คุณก็ได้บรรยากาศคาเฟ่แบบสไตล์เกาหลีได้แวะมาที่นี่นะคะ
ใช่
อันนี้อร่อย confirm กินหมดไปชิ้นหนึ่งแล้วด้วยสองชิ้นแล้วด้วยอ่ะโอ้กินต่อ
เยี่ยมเลยฮะ และในโอกาสนี้นะครับทั้งคุณไม้นะครับโบกอมแล้วก็อาจุมานะครับผมต้องลาไปก่อน อาจุมา
ไปคุยกับโน่นไปปาวุ้นจิ้น
ข้ามภาษาเลย
คุณไม้น่าจะเกิดไม่ทันข้ามชาตินิดนึง
คำซามิดาอาจุมาเลย
감사합니다.